There's somewhere to be every night of the week. Maybe mom and dad had it right all along, and we're too old to still be alone, and we ain't happy ever after all. No, I'm just saying it wouldn't be as bad as we made it out in our hometown.
สวัสดีครับ Autospinn นี้เรามาอยู่กับ All New MG3 Hybrid Plus ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ครับว่าเจ้าเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยมันทำงานดีไหมแล้วก็มันประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่าและเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมขับจากกรุงเทพมาที่จังหวัดนครนายกตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกแล้วและเดี๋ยวเราจะขับกลับที่กรุงเทพระหว่างทางเดี๋ยวเราจะมาทดสอบแล้วก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการขับขี่กันก่อนมาถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีขนาดความจุอยู่ที่ 1.83 กิโลวัตต์ชั่วโมงถือว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะหากเทียบกับคู่แข่งของเขานะครับอย่างเช่น Honda City eHEV นะครับอันนั้นเนี่ยตัวแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลวัตต์เอาแบบกลมๆนะประมาณ 1 กิโลวัตต์เท่ากับว่าเจ้าคันนี้แบตเตอรี่ของเขาใหญ่กว่าเกือบ 1 เท่าตัวเลยดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการขับขี่ที่เป็นแบบไฟฟ้าล้วนๆนะครับเจ้าคันนี้จะไปได้ไกลกว่านะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างแรกของเขาเลยโหมดการขับขี่ของเจ้าคันนี้นะครับจะมีอยู่ 3 โหมด 3 โหมดที่ว่านี้ก็คือ Eco Normal Sport นะครับ Eco ก็เป็นโหมดที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบในโหมดนี้กันก่อนวิธีใช้งานนะครับเขาจะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับให้เรากดไปสตาร์ตตอนแรกเขาจะมาในโหมด normal พอเรากดเปลี่ยนโหมดเนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า eco และเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอตรงนี้เพื่อแสดงการทำงานของตัวระบบของเขาด้วยนะว่ามันเป็นเครื่องยนต์หรือว่าไฟฟ้าหรือว่าทำงานร่วมกันตอนนี้ก็เปลี่ยนมาในหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล้องของเขาก่อนดีกว่าพอเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยเนี่ยเขาจะแสดงภาพเป็นกล้องรอบคันแบบนี้เราจะมองเห็นตัวรถของเราได้แบบรอบคันเลยอันนี้เป็นรูปรถจำลองแต่ว่าแวดล้อมภายนอกเป็นแวดล้อมจริงแล้วก็มีเส้นนำเลี้ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเส้นนำเลี้ยวอันนี้คือกล้องหลังใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากดูกล้องหน้านี่ก็จิ้มตรงนี้ได้เลยนี่ด้านหน้าก็มีเส้นนำเลี้ยวนะดูกล้องข้างก็ได้นะครับถามว่ามันดีไหมมีกล้องให้คือดีครับหากเทียบกับคู่แข่งของเขาเนี่ยอันนี้เจ๋งกว่าเพราะว่ามีกล้องให้แบบรอบคันแต่กล้องของเขาเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้คมชัดมากแต่ก็ดีแหละที่เขามีมาให้ มาทดสอบกันเลยตำแหน่งเกียร์ D ในโหมด Eco นะแค่เรายกเท้าจากเบรกเนี่ยก็คือตัวรถลื่นไหลได้ดีนะครับไม่ได้มีแรงหน่วงเลยคือสตาร์ตตอนแรกเนี่ยถ้าเงื่อนไขของเขามีไฟในแบตเตอรี่เขาจะถูกดึงไฟตรงนี้มาใช้ก่อนเท่ากับว่าเราสามารถวิ่งในโหมด EV pure ๆได้ตอนสตาร์ทในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ดังเสียงแชะๆเหมือนกับ MG ในรุ่นเก่าละรุ่นเก่าไม่ใช่ไฮบริดไงอันนี้ก็จะสตาร์ทด้วยแบบไฟฟ้าเลยมาแบบเงียบๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีเลยอ่ะลองกดคันเร่งนะในโหมด Eco 3 2 1 ไปครับ ดึงนะเนี่ยจังหวะเขาเปลี่ยนเกียร์แล้วนะ เนี่ยอันเนี้ยมาอีกเกียร์ละเนี่ยสังเกตนะจังหวะที่เขาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันเหมือนมันจะห้อยๆพอเปลี่ยนเกียร์เสร็จมันจะดึงต่ออีกระยะหนึ่งข้อดีของไฮบริดรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมี3เกียร์3เกียร์ที่ว่านี้เนี่ยก็จะทำงานในย่านความเร็วที่ต่างกันหากเราอยู่ในย่านความเร็วต่ำก็จะเป็นเกียร์1อะไรประมาณนี้พอเพิ่มความเร็วไปอีกก็จะเปลี่ยนเกียร์นั่นหมายความว่าเจ้าคันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะวิ่งที่ย่านความเร็วไหนก็ตามเมื่อคุณเติมคันเร่งไปแล้วอ่ะคุณจะได้อัตราเร่งที่ดีแบบต่อเนื่องเลยจะแตกต่างกับในรุ่นคู่แข่งของเขารุ่นคู่แข่งของเขาเนี่ยมันจะมีเกียร์เดียวนะครับจังหวะที่คุณขับแล้วพอประมาณสัก103 104มันจะเริ่มตื้อๆแล้วคุณสามารถเค้นคันเร่งได้แต่เสียงของเครื่องยนต์มันก็จะดังโหยหวนขึ้นมานิดหนึ่งแต่สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยพอคุณเติมคันเร่งไปแล้วอ่ะเครื่องยนต์ของเขามันจะไม่มีอาการหึ่งไม่มีอาการโหยหวนอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้า MG3 ตัวใหม่นี้เลยมาลองกดอีกทีนึง เนี่ยมันจะห้อยนิดนึงอ่ะแล้วก็มาละเริ่มดึงมาอีกทีหนึ่งอันนี้คือเขาเปลี่ยนเกียร์ละมันมาแบบต่อเนื่องเลยนะอ่ะเข้าโค้งครับความเร็วประมาณ80กว่า โอ้ช่วงล่างก็โอเคนะที่ความเร็วประมาณนี้ช่วงล่างใช้ได้นะอ่ะก็ถือว่าในโหมด Eco ของเขาอ่ะเอ้ยอัตราเร่งมาดีมากๆนะครับการทำงานของในโหมด Eco เนี่ยเขาจะหน่วงแค่ช่วงแรกของการออกตัวครับเพื่อให้รถประหยัดน้ำมันมากที่สุดแต่พอรถของเรามันเคลื่อนที่มาแล้วแล้วเติมคันเร่งเนี่ยอันนี้คือก็สามารถเติมคันเร่งแบบต่อเนื่องได้เลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาในโหมด normal ครับจิ้มไปตรงนี้1ครั้งนะครับแล้วก็สังเกตที่หน้าจอจะมาคำว่า normal แล้ว normal เนี่ยหากเราออกตัวตั้งแต่แรกนะคันเร่งจะไวขึ้นจากในโหมด Eco แต่พอไหลมาแล้วแล้วเราเติมคันเร่งอ่ะเอาจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Eco นะก็คือได้ความแรงเหมือนกันมา3 2 1ไปครับ เนี่ยเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลย เนี่ยก็คืออัตราเร่งมาดีมากอะไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมด Eco โหมด normal อะไรเงี้ยคือแบบสบายมากๆอัตราเร่งก็เอาจริงคือ Eco ถ้าแรงแล้วอะโหมดอื่นไม่ต้องพูดถึงยังไงมันก็แรงมาเดี๋ยวเรามาลองในโหมดที่แรงที่สุดรถคันนี้เลยดีกว่าก็คือในโหมดสปอร์ตกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะมาเป็นคำว่าสปอร์ตสีแดงๆตรงนี้คือพอเราเปลี่ยนมาในโหมดสปอร์ตเนี่ยความรู้สึกของพวงมาลัยนะครับมันจะมีความตึงมือมากขึ้นเพื่อให้ตอบสนองการขับขี่ที่ความเร็วสูงก็คือพวงมาลัยมันจะมีน้ำหนักที่มากขึ้นแล้วก็ตัวพละกำลังของเขาเนี่ยก็จะถูกปลดปล่อยออกมามากกว่าอีก2โหมดเมื่อกี้มาเดี๋ยวเรามาลองในโหมดนี้กันเดี๋ยวขอกลับรถตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกดออกไปเลย พวงมาลัยของเขาแบบจะหนืดๆนิดนึงนะเพราะว่าเขาต้องให้มันตึงมือขึ้นเอาเลยนะ คันเร่งไวขึ้นแต่พอมันเริ่มไหลไปสักพักนึงอ่ะมันก็จะเท่ากันทั้ง3โหมดแต่ช่วงแรกของการออกตัวเนี่ยคือรู้สึกเลยนะครับว่าคันเร่งของเขาอ่ะไวขึ้นพอมันไหลมาแล้วอ่ะประมาณสัก100แล้วเรากระแทกคันเร่งต่อนะครับทั้ง3โหมดผมว่าใกล้เคียงกันเลยจะได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการออกตัวมากกว่าอันนี้ก็เป็นทั้ง3โหมดนะก็ได้ทดสอบกันให้ดูไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่แรงรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวและนอกจากความแรงหรือว่าหลักการทำงานของเครื่องยนต์ที่ผมได้พูดถึงไปแล้วเนี่ยเขายังมีตัวหน่วงความเร็วหน่วงความเร็วเนี่ยเขาจะมีเป็นเมนู KERS วิธีการใช้งานนะให้เรากดปุ่ม Home ไปก่อนเข้าหน้าจอนี้แล้วลูดลงมาทีหนึ่งนี่เขาจะมีให้เลือก3ระดับการกู้คืนพลังงานของเขาเนี่ยระดับ1ก็คือกู้คืนพลังงานน้อยถามว่ามันน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองวิ่งที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะและเดี๋ยวผมจะลองยกคันเร่งดูว่าเขาจะชาร์จไฟกลับแค่ไหนอันนี้นะความเร็วประมาณ100ยกคันเร่งครับ สังเกตนะที่หน้าจอตรงนี้มันจะลบประมาณ 12 ถึง 14แล้วคุณจำตัวเลขไว้นะ 12 ถึง 14 ผมจะลองปรับมาเป็นที่ KERS 2ก็คือให้มันหน่วงเพิ่มกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งวิ่งมาประมาณ100ครับยกคันเร่งครับ เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 18นะก็คือหน่วงระดับ2จะกู้คืนพลังงานได้มากกว่ายิ่งลบเยอะเท่ากับว่ายิ่งกู้คืนพลังงานกลับมาได้เยอะนั่นหมายความว่าถ้ามันยิ่งกู้คืนพลังงานกลับมาได้เยอะเนี่ยทำให้ไฟในแบตเตอรี่ของเราอ่ะมันเต็มไวขึ้นเป็นไฟฟรีที่เราไม่ต้องไปชาร์จเพิ่มอะไรประมาณนี้และถ้าเราอยู่ใน KERS 3ล่ะเมื่อกี้18ใช่ไหม KERS 2นะครับเดี๋ยวเราจะขับถึง100เหมือนเดิมนะฮะ ยกคันเร่งครับ เนี่ยเห็นไหมได้ไฟกลับมาอยู่ที่ลบ40ที่ผมทำแบบนี้ให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ดูครับว่า KERS 1 KERS 2 KERS 3มันหน่วงต่างกันค่อนข้างเยอะ KERS 1ลบประมาณ 12-14 KERS 2เนี่ยจะได้ประมาณ18 KERS 3เนี่ยได้เพิ่มมาอีก1เท่าตัวเลยนะครับก็คือมา40นั่นหมายความว่าถ้าคุณขับในโหมด KERS 3และยกคันเร่งบ่อยๆเนี่ยคุณจะได้ไฟกลับมาแบบฟรีๆเลยและทีนี้เนี่ยพอไฟในแบตเตอรี่ของเราอ่ะมันเต็มอยู่นะครับจังหวะที่เราขับที่ย่านความเร็วต่ำเนี่ยสังเกตนะอย่างตอนนี้ผมใช้โหมด EV เพียวๆแล้วเห็นไหมมันขึ้นคำว่า EV ตรงนี้แล้วก็สังเกตที่วงจรของเขานะครับจะเห็นได้ว่าไฟมันถูกดึงจากแบตมาลงที่ล้อเนี่ยตอนนี้ผมวิ่งด้วยโหมด EV เพียวๆนะเพราะว่ามันยังมีไฟอยู่แล้วเราสามารถวิ่ง EV เพียวๆเนี่ยถ้ามันมีไฟนะใช้ความเร็วประมาณ100ก็ยังใช้ EV ได้อยู่นะแต่มันต้องอยู่ในเงื่อนไขของการเติมคันเร่งที่เหมาะสมด้วยเช่นไต่คันเร่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าคุณกด kick down ไปเลยนะครับเครื่องยนต์จะติดเพื่อรีดพละกำลังเพื่อเสริมแรงม้าให้กับรถของคุณนั่นเองในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับในรุ่นท็อปอย่างคันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีระบบความปลอดภัยให้แบบจัดเต็มเลยเขาจะใช้กล้อง ADAS ที่อยู่ข้างบนเนี่ยในการตรวจจับเส้นเลนถนนวัตถุรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยคือเขาตรวจจับได้หมดเลยและเขาก็ยังแสดงภาพมาที่ตัวหน้าจอด้วยเช่นข้างหน้าของเรามีรถยนต์ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปรถยนต์นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีรถข้างหน้าไงมันก็เลยยังไม่ขึ้นแล้วก็ยังมีระบบรักษาตัวรถอ่ะให้อยู่ในเลนด้วยเมื่อกี้ที่เราได้ยินเสียงติ๊ดๆเนี่ยมันคือเสียงอะไรมันคือเสียงที่ผมขับเหยียบเส้นโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งนะ เนี่ยเห็นไหมอย่างตอนนี้คือผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไงแล้วผมขับออกจากนอกเลนมันก็จะขึ้นเตือนว่าคุณกำลังขับออกนอกเลนแล้วและพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะขืนๆนิดนึงเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะว่าพวงมาลัยมันขืนไหมตอนนี้กำลังจะออกนอกเลนนะ เห็นปะเนี่ยเขาประคองตัวรถอาจจะออกเลนซ้ายละ เนี่ยเขาก็จะประคองตัวรถให้อยู่ในเลนอันนี้เด้งออกมาทางขวาละ เห็นไหมเขาก็จะประคองนะครับอันนี้เป็นแค่ระบบช่วยเหลือนะคุณยังต้องประคองพวงมาลัยแต่ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆก็ถือว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันก็มีความ smooth ระดับหนึ่งแต่มันต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเส้นเลนถนนน่ะจะต้องชัดด้วยนะครับต้องทำให้กล้องของเขาสามารถตรวจจับเส้นเลนถนนได้เขาถึงจะอยู่ในเงื่อนไขนี้และก็ยังมีระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยวิธีใช้งานระบบนี้เขาจะมีเป็นรูปพวงมาลัยตรงนี้เห็นไหมให้เรากดปุ่มหนึ่งครั้งปึ๊บจากนั้นเราเซตความเร็วได้เลยว่าอยากได้ความเร็วแค่ไหนอย่างตอนนี้ผมตั้งความเร็วเอาไว้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสังเกตว่าผมยกเท้าออกจากเบรกออกจากคันเร่งนะเขาก็จะวิ่งตามความเร็วที่ผมล็อกเอาไว้แล้วก็มันจะมีรูปพวงมาลัยตรงนี้ขึ้นเป็นสีฟ้าเข้มๆนั่นหมายความว่าเขาสามารถตรวจจับเส้นเลนถนนเจอแล้วเดี๋ยวผมจะยกมือออกจากพวงมาลัยนะและเดี๋ยวข้างหน้ามันจะเป็นทางโค้งค่อนข้างลึกนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเลี้ยวให้ไหมก็ต้องเอามือประคองด้วยนะผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะเฮ้ยอันนี้โค้งลึกนะเขายังทำงานให้นะแต่เขาก็จะขึ้นเตือนนะว่าให้เอามือจับพวงมาลัยเพราะว่าเขาไม่ใช่ autopilot อ่ะเฮ้ยเขาเลี้ยวให้ลึกนะและช่วงที่เป็นทางโค้งเนี่ยเขามีชะลอให้ด้วยนะมีความฉลาดเดี๋ยวข้างหน้าเป็นทางโค้งแต่ผมเอามือจับพวงมาลัยก่อนนะฮะให้ระบบตรวจจับได้ว่าผมยังประคองอยู่ข้างหน้าโค้งลึกนะเห็นไหมเฮ้ยทำงาน smooth อยู่นะแต่โค้งนี้จะรอดไหมเนี่ยโค้งนี้ลึกมากเฮ้ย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 โค้งโคตรลึกอันเนี้ย เฮ้ยเขาเลี้ยวให้ดีว่ะแต่ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจนะคืออันนี้เราต้องประคองมือเองนะถือว่าระบบนี้ใช้ได้เลยแล้วก็ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยแต่เพียงแค่ว่าเมื่อกี้มันไม่มีรถอยู่ข้างหน้าไงถ้ามีรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วถ้าคันหน้าเบรกรถเราก็จะเบรกตามจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยเราสามารถเลือกระยะห่างระหว่างรถเรากับคันหน้าได้3ระดับนะครับสมมุติว่าเราตั้งแบบเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะเนี่ยเขาจะมีเลือกเห็นไหมซ้ายขวาเราเลือกได้เลยว่าจะให้มันห่างระดับ1 2หรือ3ถามว่าระดับที่ใกล้ที่สุดเนี่ยหรือว่าระดับ1เนี่ยมันยังห่างไหมถ้าเราวิ่งในเมืองนะครับมันก็ยังมีระยะเหลือที่จะให้คันอื่นแทรกได้แหละแต่เขาคำนวณแล้วแหละว่าระยะ1เนี่ยมันยังอยู่ในระยะที่ปลอดภัยไงก็เป็นประมาณนี้เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาเลี้ยวให้ถือว่าเยอะอยู่นะเมื่อกี้คือโค้งแบบลึกมากแล้วเขาก็ยังมีจังหวะแบบเหมือนเขาจะลดความเร็วช่วงที่เป็นทางโค้งให้ด้วยนะใช้ได้เลยและถ้าสมมุติว่าคันหน้าเบรกฉุกเฉินเรามีระบบช่วยเบรกแบบอัตโนมัติหรือว่าเบรกฉุกเฉินเขาก็มีมาให้เหมือนกันมาเมื่อกี้เราทดสอบพวกระบบความปลอดภัยไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองช่วงล่างกันบ้างช่วงล่างคันนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam หรือว่าคานแข็งนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันการปรับเซตช่วงล่างในรถรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาปรับเซตมาให้มันเป็นรถใช้งานไม่ได้ปรับเซตมาเป็นรถแบบ High Performance ที่แบบว่าช่วงล่างแบบตึงตังนะก็คือยังมีความนุ่มเข้ามาผสมอยู่ด้วยนี่ทางโค้งตรงนี้เลยอาจจะไม่ได้เข้าโค้งรุนแรงมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่รถซิ่งไง แต่ตรงนี้โค้งลึกความเร็วประมาณ60เอานะอีกที สาดไปเลยครับ โอ้ ไอ้พวงมาลัยก็ใช้ได้นะ คือระยะฟรีไม่ได้เยอะ แต่รู้แหละว่าเขาปรับเซตมาให้มันตอบโจทย์การใช้งานในเมือง มันจะไม่ได้แบบคมจ๋าเลย แต่มันยังมีความติดนุ่มนิดนึง คือประมาณว่าช่วงล่างอ่ะเขาเกาะอยู่ แต่ว่าไอ้ท่อนบนอ่ะหรือว่าไอ้ตัวถังรถของเราอ่ะมันยังตามช่วงล่างไม่ทัน มันเลยแบบมีอาการแบบว่าถ้าเราต้องเหวี่ยงแรงๆอ่ะข้างล่างไปแต่ข้างบนค่อยๆตามทีหลังมันจะเกิดเป็นความย้วย ซึ่งระบบช่วงล่างนี้เนี่ยถามว่าเจ้าคันนี้มันตอบโจทย์การใช้งานไหม ถ้าเราใช้งานในเมือง หรือวิ่งที่ความเร็วประมาณสักไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่าเป็นรถที่ขับดีมาก ช่วงล่างโอเคเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความเร็วสูง เช่นขับประมาณ 103 104 แล้วต้องสาดโค้งแรงๆเนี่ย ผมว่ามันยังติดนุ่มหรือว่าย้วยไปนิดนึง อันนี้คือการตั้งใจของเขานะ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีหรือว่าเขาผิดนะ แต่เขาตั้งใจออกแบบให้มันเป็นแบบนี้ เน้นความนุ่มนวล และเวลาที่เราขับผ่านเส้นชะลอความเร็วหรือว่าทางขรุขระอะไรพวกนี้ ผมว่าช่วงล่างของเขาซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ถึงแม้ว่าด้านหลังจะเป็น torsion beam ก็ตาม แต่ถ้าเทียบกับหลาย ๆ รุ่นที่เป็น torsion beam เหมือนกันเจ้าคันนี้ไม่ได้แย่เลยนะ ในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ ผมว่าเป็นรถที่เก็บเสียงได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสียงช่วงล่าง เก็บเสียงลมภายนอก หรือว่าเก็บเสียงของเครื่องยนต์เองก็ตามนะครับ จะรองรับความเร็วประมาณ 120 103 เก็บเสียงได้ดีมาก และถ้าถามว่าเจ้าคันนี้ถ้าไปเทียบกับคู่แข่งเขาอย่าง Honda City ใครขับดีกว่า คือจริง ๆ แล้วเนี่ย Honda เขาทำมาตรฐานไว้ค่อนข้างดีนะ แต่เจอไฮบริดรุ่นนี้เข้าไป ผมบอกเลยว่าความแรงผมว่าเจ้าคันนี้แรงกว่า เพราะว่าอัตราเร่งจาก0ถึง100 ที่ผมได้ทดสอบกับเจ้าคันนี้นะ จาก0ถึง100เนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่แค่ประมาณ 7 วินาทีกลางๆ ประมาณไม่ถึง 8 วินาทีอะแต่ Honda City eHEV ที่ผมได้ทดสอบเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 8 วินาทีกว่าๆ คันนี้แรงกว่านะ และถ้าเราขับที่ย่านความเร็วสูง และเติมคันเร่งกระแทกออกไป คันนี้จะได้ feeling ที่ดีกว่า อย่างที่บอกไปพอเขามี 3 เกียร์มาให้อะจังหวะที่วิ่งความเร็วสูงเขาก็จะทดเกียร์ให้อีกทำให้เครื่องยนต์มันไม่หึ่ง แล้วก็เวลาเรานั่งขับภายในอะมันก็จะช่วยกรองเสียงเครื่องยนต์ด้วย พอเครื่องยนต์มันไม่โหยหวนนะครับมันก็จะไม่ดังเข้ามาในตัวรถไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดี ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยได้เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเอามาผสมผสานกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Nissan Kicks หรือว่า eHEV ของ Honda คือมันมารวมอยู่ในคันนี้เลย แต่สิ่งที่เจ้าคันนี้มันรู้สึกว่ามันเฟี้ยวกว่า ก็คือเขามีอัตราทดเกียร์มาอีก 3 เกียร์นั่นเองสำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เรามาพูดคุยกัน คือเจ้าคันนี้เนี่ยตอนก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะครับเขาเคยจัดทริปไปแล้ว1ทริปนะครับขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เชียงใหม่กลับมากรุงเทพนะครับให้นักข่าวให้สื่อขับนะครับคนที่ได้ตัวเลขดีที่สุดก็คือ 26 กิโลเมตรต่อลิตร คุณฟังไม่ผิดคือได้ตัวเลขแบบเยอะมากๆนะครับเจ้าคันนี้เขาเคลมเอาไว้ Eco Sticker ประมาณ 26 กิโลลิตร มีคนขับได้จริง 26 กิโลลิตรด้วย และถามว่าคนที่ขับแบบปกติแบบไม่ได้เน้นตัวเลขล่ะได้เท่าไหร่ของ Autospinn พี่ก้องไปขับมาได้อยู่ที่ 19 กิโลลิตร แต่เขายืนพื้นประมาณ 405 นะได้ 19 กิโลลิตร อันนี้คือขับซิ่งแล้วนะ และวันนี้นะครับผมเอามาขับได้สักพักหนึ่ง อันนี้ขอพูดในมุมของผมบ้างแล้วกันนะครับ หากขับแบบรถติดๆเลย เช่นสาทรสีลมสุขุมวิทนะครับที่ผมได้ทดสอบนะ จะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถือว่าตัวเลขดีมากๆ และถ้าเราขับแบบทางต่างจังหวัดแบบนี้อ่ะอย่างวันนี้ผมขับมาที่จังหวัดนครนายก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผมสามารถทำได้นะ 25 กิโลเมตรต่อลิตร คุณฟังไม่ผิดนะ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใช้ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 80-90 นะครับ ตามสภาวะการจราจรเลยนะครับ รถติดถนนโล่งสลับปะปนกันไป และถ้าคุณขับแบบรถติดครึ่งหนึ่งถนนโล่งครึ่งหนึ่งจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร ถามว่าทำไมขับแบบรถติดกับถนนโล่งอะไรเงี้ยมันดูไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าพอเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วอ่ะเครื่องยนต์ของเขาอ่ะมันจะไม่ได้ติดอยู่ตลอดเวลา หากเราวิ่งที่ความเร็วต่ำถ้ามันมีไฟก็จะถูกดึงไฟออกมาใช้ แต่พอไฟมันหมดเครื่องยนต์ติดเพื่อปั่นไฟมาเก็บในแบตเตอรี่ พอเก็บในแบตเตอรี่เราก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาที่มอเตอร์มาลงล้ออีกทีหนึ่งหรือในจังหวะที่เราต้องการเรียกพละกำลังเขาก็ทำงานควบคู่กัน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะขับรถติดหรือว่าถนนโล่งหรือว่าสัดส่วนอย่างละครึ่งเนี่ยมันจะได้ตัวเลขที่มันไม่ได้หนีกันมาก ในส่วนของออปชันอื่นๆภายในนะครับอันนี้พวงมาลัยเหมือนจะยกมาจาก MG4 เลยป่ะรูปทรงประมาณนี้เลยนะครับมีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยเนี่ยฝั่งซ้ายที่ผมได้ใช้งานให้ดูนะเมื่อกี้ก็จะสำหรับการตั้งค่า Adaptive Cruise Control นะครับนี่จิ้มตรงพวงมาลัยแล้วก็เลือกระยะห่างอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ตรงปุ่มฝั่งขวาเนี่ยก็สำหรับควบคุมเกี่ยวกับพวกจอเรือนไมล์ตรงนี้ หรือว่าการรับสายวางสายเนี่ยสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ ตัวจอเรือนไมล์ของเขานะครับก็มีขนาด 7 นิ้ว เป็นจอที่เขาสามารถแสดงภาพได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับว่าข้างหน้าของเราอ่ะมีรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์อะไรพวกนี้มันจะขึ้นเห็นปะตรงนี้มันขึ้นโชว์แล้วว่ามีรถยนต์นะเป็นรถคันหน้าตรงนู้น แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเราสามารถเลือกดูฟังก์ชันของระบบการทำงานก็ได้ หรือว่าดูค่า Trip A Trip B หรือว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงพวกนี้เราสามารถเลือกดูได้นี่กดปุ่มตรงนี้นะแล้วก็เลือกดูเลย อย่างตอนนี้ผมเลือกดูว่าแรงดันลมยางอยู่แค่ไหน แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับการไหลเวียนของพลังงานนี่ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเข้าไปตั้ง limit ความเร็วได้ด้วยนะ เวลาเรากดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ กดจิ้มตรงนี้เราเลือกเลยว่าจะให้เขาเตือนที่ความเร็วเท่าไหร่ พอเราวิ่งถึงความเร็วเท่านี้แล้วเขาก็จะมีเสียงเตือน และจอตรงกลางตรงนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วย อย่างตอนนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะนี่เปิดให้ดูโชว์เลยไร้สายนะครับโทรศัพท์วางตรงนี้นี่ไม่ได้เสียบสายนะครับแล้วก็โทรศัพท์ทำไมต้องวางตรงนี้เพราะตรงนี้เป็น wireless charge ไงเปิดแผนที่ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับและเขาก็ยังมีช่องต่อ USB หัว A แล้วก็หัว C ตรงข้างหน้าเนี่ยให้อย่างละช่องนะครับช่องต่อไฟ 12 โวลต์มีมาให้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยยังมีช่อง USB หัว A ให้อีก 1 ช่องด้วย หัวเกียร์ของเขาเนี่ยผมชอบนะเป็นแบบลูกบิดเป็นเกียร์แบบไฟฟ้า เวลาเราจะบิดเนี่ยก็บิดได้เลย คือเขาจะไม่สามารถบิดรอบได้ ก็คือพอบิดมาเกียร์ D มันก็จะตันอยู่ที่เกียร์ D บิดมาตรงกลางก็เกียร์ N อันนี้เกียร์ R แล้วถ้าเราจะเข้าเกียร์ P กดปุ่มตรงนี้เลย ถ้าเราจะดึงเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น auto hold brake มีมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นโหมดการขับขี่มี 3 โหมด Eco Normal Sport แอร์ในรถคันนี้นะครับเย็นทั้งคันแต่ว่าเป็นแอร์แบบโซนเดียวมันบังแดดตรงนี้มีไฟด้วยนะนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไฟเพดานตรงนี้มีมาให้คือข้างหน้าไฟเยอะแต่ข้างหลังไม่มีไฟเลยมากองอยู่ข้างหน้าจริงๆเนี่ยแบ่งตรงนี้สักดวงไปติดข้างหลังผมว่าก็ได้นะอันนี้ก็เสียดายนะข้างหลังไม่ให้มาส่วนช่องวางแก้วแล้วพวกนี้มีมาให้นะข้างหน้ามีช่องวางแก้วตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีที่วางแขนของเราเนี่ยเปิดมาก็เป็นช่องเก็บของคือที่เก็บของในรุ่นนี้เนี่ยมีให้แบบหลายจุดมากๆแล้วสำหรับที่ตัวหน้าจอนะครับคือเขาจะรวมฟังก์ชันต่างๆของตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยจะเข้าไปรวมกองอยู่ที่หน้าจอหมดเลยวิธีการใช้งานนะครับให้เรากดปุ่มหน้าจอ home ตรงนี้ก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ ก็จะมาสู่หน้าจอตรงนี้นะครับเกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่พอจิ้มเข้ามาเราก็สามารถเข้ามาเปิดปิดระบบความปลอดภัยได้เลยอย่างตอนนี้การกู้คืนพลังงานนะครับว่าจะให้มันเลือกเคอร์1เคอร์2เคอร์3เนี่ยเลือกตรงนี้ได้เลยอันนี้ผมเลือกสูงไว้ก่อนซึ่งเขาจะแบ่งเมนูทางฝั่งขวานะครับไม่ว่าจะเป็นการกู้คืนพลังงานระบบไฟในรถการค้นหาตัวรถการล็อกประตูอะไรพวกนี้คือเราสามารถเข้ามาจิ้มตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเราจะเลือกเกี่ยวกับเมนูระบบช่วยการขับขี่ให้เราจิ้มตรงนี้ นี่เขาก็จะมีเป็นเมนูแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าระบบควบคุมการทรงตัวนี่เปิดปิดได้ระบบเตือนเมื่อตัวรถออกนอกเลนนะครับเตือนการชนด้านหน้านี่เราสามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะว่าจะให้เขาทำงานช้าทำงานเร็วหรือว่าจะปิดระบบไปเลยนะครับรวมไปถึงไอ้ระบบเมื่อกี้ที่ผมขับออกนอกเลนแล้วมันดังติดติดติดอ่ะคุณก็สามารถเข้ามาปิดระบบได้อ่ะมันดูแบบดีนะมีระบบต่างๆให้แต่มันก็จะมีข้อด้อยนะที่ผมลองใช้งานมาก็คือถ้าเราดับเครื่องยนต์และสตาร์ทใหม่มันจะถูก reset กลับมาเหมือนเดิมคือเอาง่ายๆนะพอคุณสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่คุณก็จะต้องเข้ามากดปิดระบบเองถ้าคุณไม่ต้องการแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าทาง MG เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการอัพเฟิร์มแวร์ครับทำให้สามารถล็อกค่าต่างๆได้หรือถ้าคุณไม่อยากจิ้มอะไรบ่อยๆเนี่ยคุณสามารถเข้าเมนู shortcut ก็ได้อ่ะสมมุติว่าผมอยู่ในหน้าจอ Apple CarPlay ใช่ไหมให้กดปุ่ม Home ตรงนี้1ครั้งลูดลงมาครับปึ๊บนี่อันนี้คือเมนู shortcut เราสามารถเลือกได้เลยอันนี้คือการหน่วงหรือว่าการเปิดปิดระบบความปลอดภัยต่างๆนี่เข้ามาเปิดปิดตรงนี้ได้เลยมาครับเรามาต่อกันที่เบาะแถวหลังครับตอนนี้ผมก็ทดสอบเป็นผู้โดยสารเบาะตอนหลังเลยนะครับแล้วก็ให้ช่างภาพผมเป็นคนขับแทนช่างภาพผมเนี่ยเป็นคนตัวค่อนข้างเล็กครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยดันเบาะไปข้างหน้ามากกว่าเวลาผมขับนะครับจะเห็นได้ว่าเหลือพื้นที่วางเท้าเยอะมากแต่ถ้าผมขับเองก็จะถอยเบาะออกมาอีกนิดนึงนะครับก็ยังคงเหลือพื้นที่วางเท้าอ่ะอีกเยอะพอสมควรเหมือนกันผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับสังเกตว่าเวลาผมนั่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะแล้วก็ศีรษะของผมนะครับยังเหลือระยะอีกประมาณ1กำปั้นยังไม่ติดกับเพดานส่วนตัวเบาะนะครับองศาการเอนผมว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีเลยนะครับเนี่ยเวลาเราเอนแล้วอ่ะมันไม่ได้ตั้งชันจนเกินไปเห็นไหม และเขาก็ยังมีพนักพิงศีรษะให้ทั้ง 3 ตำแหน่งเลย แล้วก็ตัวฐานเบาะของเขาเนี่ยเป็นฐานเบาะที่ยาวกำลังดี เวลาเรานั่งแล้วอ่ะมันเต็มก้น ความนุ่มของตัวเบาะเนี่ยมันจะไม่ได้แบบนุ่มจนเกินไป แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งกระด้าง ให้ความรู้สึกที่กำลังดี แล้วก็ตัวกระจกบานข้างของเขาเนี่ยมันจะบานไม่ได้ใหญ่มาก แต่เวลาเรานั่งแล้วอ่ะไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีเป็น 2 ช่วงนะฮะก็คือช่วงตรงนี้ที่เป็นบานใหญ่กับช่วงตรงนี้ตรงหางตาเราที่เป็นบานเล็กๆนะครับเวลาเรานั่งมองไปข้างนอกนะครับมันไม่ได้มีอะไรมาบดบังสายตาหรือว่าหางตาของเราทำให้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนเลย แต่คุณต้องไม่เล่นโทรศัพท์นะ ถ้าคุณเล่นโทรศัพท์เนี่ยต่อให้รถอะไรคุณก็จะเวียนหัว และความนุ่มนวลในขณะที่นั่งโดยสารเนี่ยตอนนี้ผมก็นั่งโดยสารมาสักพักแล้วล่ะ การซับแรงสั่นสะเทือนของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่แย่ ด้านหน้าระบบช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam หรือว่าคานแข็ง หากเราไปเทียบกับ Torsion Beam กับรุ่นอื่นๆนะครับผมว่ามันจะได้ feeling เดียวกันแหละ คือมันจะไม่ได้รู้สึกว่าตึงตังจนเกินไป ซึ่งปกติของช่วงล่างที่เป็นแบบ Torsion Beam เนี่ยมันจะตึงตังค่อนข้างเยอะถูกไหมเพราะว่ามันเป็นคานแข็ง มันจะแตกต่างกับช่วงล่างที่เป็นแบบอิสระปีกนก หรือว่าเป็นลิงก์อันนั้นเนี่ยจะให้ตัวได้ดีกว่า แต่ถ้าเทียบกับ Torsion Beam ด้วยกันเองนะครับผมถือว่าช่วงล่างคันนี้ไม่แย่เลยนะ นั่งโดยสารแล้วแบบมันไม่ได้ตึงตังมากอะส่วนความรู้สึกนะครับสำหรับระบบช่วงล่างเนี่ยหากเป็นคนขับกับคนนั่งโดยสาร ผมว่าคนขับจะได้ความรู้สึกที่นุ่มมากกว่า และถามว่าทำไมนั่งตอนหลังถึงรู้สึกว่ามันดูตึงตังมากกว่า เพราะว่าตัวล้อด้านหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลังผมนี่เองเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆผมเนี่ยดังนั้นเนี่ยเวลาเราขับผ่านเส้นชะลอความเร็ว หรือว่าทางขรุขระหรือเส้นรอยต่อถนนเนี่ยก็จะได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่มากกว่า แต่ว่าตำแหน่งคนขับนะครับเขาจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวล้อหน้า แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยมันจะแตกต่างกับระบบช่วงล่างด้านหลัง คือมันจะให้ตัวได้ดีกว่า ดังนั้นเนี่ยนั่งหน้าก็จะได้ความรู้สึกที่มันนุ่มนวลมากกว่า ส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจะเป็นรถราคาไม่แพงไซส์กระทัดรัด แต่เขาให้แอร์หลังมาด้วย แอร์หลังเขาเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ แล้วก็ยังมีช่องต่อ USB ที่เป็นหัว A เนี่ยให้อีกหนึ่งตำแหน่งเอาไว้สำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าหลังเบาะมีมาให้นะครับที่โหนตรงนี้มีมาให้ แล้วก็ที่วางแขนมีมาให้สำหรับดีไซน์ภายนอกของ All New MG3 Hybrid Plus คันนี้นะครับเป็นรุ่น Model Change ครับที่เขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในรวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟแบบ LED ครับมีเส้น Daytime Running Light ข้างบนด้วยนะครับมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับแต่ไฟหน้าของเขาเนี่ยยังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะเพราะว่าตัวไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยยังคงใช้เป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนครับดีไซน์ของตัวกันชนหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามาในดีไซน์ที่มีความล้ำสมัยเข้ามา แต่มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะบางคนก็ว่าสวยบางคนก็ว่าไม่สวยนะครับและก็ที่ด้านบนของกระจกเนี่ยยังมีกล้อง ADAS มาให้ด้วยนะครับทำหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุเส้นเลนถนนรถยนต์นะครับด้านข้างของตัวรถนะครับมาพร้อมกับความโดดเด่นด้วยการใช้ตัวถังที่เป็นแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กนั่นเองนี่ตัวรถเล็กกระทัดรัดนะแล้วก็ตัวล้อแม็กของเขาเนี่ยยังได้เป็นล้อขนาด 16 นิ้วครับยางเนี่ยก็อาจจะชื่อแปลกๆนะผมก็ยังไม่เคยคุ้นหูกับยางยี่ห้อนี้เหมือนกันนะครับไซส์ยางครับ 9555 R16 นะครับเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนั่นเองดิสเบรกมีมาให้ทั้ง 4 ล้อเลย แล้วก็กระจกมองข้างของเขาครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยที่ด้านล่างมีกล้องนะฮะกล้องมีหน้าหลังซ้ายขวาเลยนะครับกล้องแบบรอบคัน 360 องศาครับมือเปิดประตูเขาจะมีปุ่มเล็กๆ ตรงนี้เอาไว้ล็อกหรือว่าปลดล็อกรถเรามาต่อกันที่ด้านท้ายครับด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมค่อนข้างชอบเลยไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นเส้น LED ตรงนี้ครับสวยงามมากแต่ว่าบางหลอดของเขานะครับยังคงใช้เป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนก็คือยังไม่ได้ LED เต็มระบบนั่นเองไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังเส้นไล่ฝ้ามีมาให้ครบเลยแล้วก็กล้องหลังของเขาเนี่ยตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ชื่อรุ่น MG3 Hybrid Plus ครับนี่ Hybrid Plus ติดตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 3 จุดครับแล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยเขาจะมุดอยู่ที่ฝั่งขวาด้านล่างนั่นเองพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยก็ถือว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับหากเรายังไม่พับเบาะเนี่ยก็จะมีพื้นที่อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็จะมีความสูงตรงนี้ประมาณคืบหนึ่งเวลาเราเอากระเป๋ายกออกเนี่ยก็ต้องใช้แรงยกนิดหนึ่งมันไม่สามารถสไลด์ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของการวางแบตเตอรี่เนี่ยจะวางอยู่บริเวณที่ใต้เบาะหลังนั่นเองนะครับเราสามารถพับเบาะหลังได้ครับแต่เวลาเราพับไปแล้วอ่ะมันก็จะไม่ได้เรียบไปซะทีเดียวจะเป็นขั้นบันไดอยู่เล็กน้อยเวลาปิดก็เป็นแบบแมนนวลมือนะอันนี้ สรุปโดยรวมแล้วนะครับหลังจากที่ได้เอารถมาใช้งานอยู่หลายวันนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขับดีมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆด้วยนะครับราคาเริ่มต้นของในรุ่นนี้นะครับ 559,900 บาทเท่านั้นเองและถ้าคุณเพิ่มเงินอีก 40,000 บาทนะครับคุณก็จะได้รุ่นท็อปครับราคา 599,900 บาทนี่คันนี้คือรุ่นท็อปเลยนะครับได้ฟังก์ชันต่างๆทั้งหมดที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ในต้นคลิปซึ่งคู่แข่งตรงตัวของเจ้าคันนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นเจ้า Honda City eHEV ครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของราคาเจ้าคันนี้ราคาถูกกว่าประมาณเกือบ 200,000 บาทส่วนในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากแต่ถ้าถามว่ารุ่นไหนให้เยอะกว่าเนี่ยก็คงเป็น MG3 นั่นเองและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ